วิธีสมัครการใช้งานเว็บบอร์ด thaiforextrading นะครับขั้นตอนไม่ยากทำตามง่ายๆดังนี้ อย่างแรกนะครับให้เพื่อนๆเข้ามาที่หน้า Google แล้วพิมพ์คำว่าเว็บบอร์ด forex นะครับให้เพื่อนๆสังเกตเลื่อนลงมาตรงบรรทัดที่ 3 นะครับมันจะมีเขียนว่า thaiforextrading เว็บบอร์ด forex นั่นเองนะเพื่อนๆก็กดเข้าไปเลยนะครับจากนั้นนะครับเพื่อนๆก็กดเข้าไปที่เข้าสู่เว็บบอร์ดได้เลยนะครับเมื่อเรากดเข้าสู่เว็บบอร์ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เรากดมาที่ลงทะเบียนนั่นเองนะครับในส่วนของการสมัครสมาชิกเนี่ยตรงบรรทัดแรกเพื่อนๆก็ใส่ชื่อผู้ใช้ของเพื่อนเลยนะครับเป็นชื่อที่จะปรากฏอยู่ในกระทู้เว็บบอร์ดนั่นเองนะส่วนบรรทัดที่2แล้วก็ใส่อีเมลของเราได้เลยนะครับผมหลังจากนั้นให้เพื่อนกดไปที่ I'm not robot นะครับเมื่อเสร็จแล้วก็กดที่ฉันตกลงที่จะรับยืนยันอีเมลพร้อมลิงก์สำหรับการตั้งรหัสผ่านนะฮะเขาบอกว่าหลังจากลงทะเบียนนะครับคุณจะได้รับอีเมลยืนยันพร้อมกับลิงก์สำหรับการตั้งรหัสผ่านใหม่นั่นเองนะครับเมื่อเสร็จขั้นตอนทั้งหมดเรียบร้อยก็กดไปที่ลงทะเบียนได้เลยนะครับเขาบอกว่าสำเร็จโปรดตรวจสอบอีเมลของคุณอีกครั้งเพื่อยืนยันนะฮะหลังจากนั้นเพื่อนๆเข้ามาเช็คที่อีเมลของเพื่อนๆนะครับที่ใช้ในการสมัครนะครับก็จะปรากฏแบบนี้นะครับ thaiforextrading.com นะครับส่งมานะครับบอกว่า your username and password info นะฮะกดเข้าไปเลยนะครับ
หลังจากนั้นเพื่อนๆก็กดเข้าไปยังลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ก็กด follow ตามไปเลยนะครับผม นี่ลิงก์นี้เลยนะ
เมื่อกดเข้าไปแล้วจะเป็นการตั้งรหัสผ่านนั่นเองนะอันนี้เพื่อนๆก็สามารถเซตรหัสผ่านของเพื่อนได้เลยนะครับตรงบรรทัดที่ 2 ก็ใส่เหมือนเดิมนะครับหลังจากเพื่อนๆตั้งค่ารหัสผ่านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆก็กดไปที่ reset รหัสผ่านนั่นเองนะครับ
เมื่อเพื่อนๆสมัครเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถใช้งานเว็บบอร์ด Thai Forex Trading ได้เลยนะครับผม